สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับงวดที่ผ่านมาครับ 92 ตรงๆนะครับมาตัวเน้นนะครับผมมาตัวเด่นให้เลย นะครับอยู่ในสูตรของพระอาจารย์ท่านผู้ชมนะครับ3ตัว 392ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ06ก็มีในสูตรนะครับท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวพระอาจารย์จับให้ 603นะครับพระอาจารย์ตัดให้แต่ 03นะครับถ้าตัด 0660ก็มา 06ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเข่าทั้ง92ตรงๆแล้วก็6006นะครับ92นี่มาตัวเด่นตัวเน้นเลยพี่น้อง นะครับเข้า2งวดติดแล้วครับงวดที่ผ่านมางวดก่อนกับ52ตรงๆนะครับ สูตรของพระอาจารย์ก็ถือว่าแม่นพี่น้อง ถ้าจับเอาชุด 3 ตัวในสูตรก็ถือว่างวดนี้มาถึง 392 นะครับ เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์วัดป่าน้ำกันนะไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์ ต่องวด นะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการน้ำกัน ไปรับชมรับฟังน้ำกันพี่น้อง เพื่อได้ไปหาสั่งจองลอตเตอรี่นะครับ ไปฟังไปชมน้ำกัน กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมเดินทางมาแล้วบ่าวเฒ่ากระทำบุญน้ำพระอาจารย์น้ำ
อ้าวสาธุสาธุ
นะครับให้โชคให้มาเด้อนะครับผม
รับพรก่อนก็ได้เนาะ
รับพรก่อนครับผม
อภิวาทนสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ
สา ธุยกมือสาธุน้ำกันได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอา นะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับนี่สูตรของพระอาจารย์ นะครับ392นะครับชุด3ตัวเน้น603ตัวเน้นนะครับพระอาจารย์ตัดให้แต่03ตัวเน้นนะถ้าตัด6006กับมา06ท่านผู้ชม นะพระอาจารย์เน้นให้3คู่0392กับ36นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ มา ตรงๆนะครับ2งวด2งวดแล้วนะครับพระอาจารย์ นี่ครับท่านผู้ชมมาตัวเน้นเลย นะครับมีเน้นให้0392กับ3692มาตรงๆถ้าชุด3ตัวเท้าตัดเอา6006กับมาท่านผู้ชมนี่ อยู่ในสูตรของพระอาจารย์นี่ครับ0660 392นะครับท่านผู้ชมนี่ เข้าตรงๆนะครับ เอา
วันนี้
ได้ต่องวดไหมครับพระอาจารย์
ได้ต่องวดไปเลย
เอาพระอาจารย์มาได้ต่องวดที่ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ไม่ต้องรอนะครับพระอาจารย์
ไม่ต้องรอนะ
หาได้ไปหาสั่งจองลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม <coughs> เป็นจังไดเนาะพี่น้อง มีผู้โชคบ่หมานบ่ นะครับ อยู่ในชุดสูตรพี่น้อง 3074185 นะครับ
ไม่ได้ตัด14ให้นะ
ครับ
ไม่ได้ตัด14ให้ เดี๋ยวมันจะเยอะ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม <coughs> ตัวนี้พระอาจารย์จะเขียนตัวใหญ่ให้แน่พี่น้อง
ตัวใหญ่
<laughs> แต่ว่าเขียนตัวนี้ตัวเล็ก เอานะครับ1 กรกฎาคม 2568 ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับพระอาจารย์วัดป่านะครับ เข้า2 งวดติดแล้วนะพระอาจารย์เนาะ งวดนั้น52 ตรงๆงวดที่ผ่านมาก็92ตรงๆ
ใช่
เอานะครับชุด3ตัวแต่ว่าสูตรของพระอาจารย์พี่น้องผู้ใดมักนี่จับใส่กันเอานะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ ท่านผู้ชมนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับมาถึง3 3 9 2ตรงๆนะครับ06จับ06ก็ได้นี่ ชุด3ตัวพระอาจารย์เน้นให้603นะครับมาตัวเน้นอยู่ที่พี่น้องถ้าตัดเอาถ้าเอาตัวนี้ไปตัดเอา2ตัวนะครับก็จะมา0660ชุด2ตัวมาตัวเน้นเน้น03 92 36มา92ตรงๆเอา นะครับท่านผู้ชม นะครับอยู่ในสูตร307และก็4185พี่น้องถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้จับเอาในสูตร นะครับชุด3ตัว418นะครับตัวเน้นนะครับ504 307นะครับ2ตัวนะครับ03 07 75 85 51 18 04 05 47นะพระอาจารย์ว่าผู้ใดมัก41ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเนี่ยนะเพิ่งงวดที่แล้วเนี่ย60ไม่ได้ตัดเห็นไหมพระอาจารย์
ใช่
มาตัวเน้นนะ
ใช่ครับ
603แต่พระอาจารย์ไม่ตัด 60ถ้าผู้ใดมัก41ตัดเอา
ไม่ตัด
นะครับ ไม่ค่อยเด่นเลยครับพระอาจารย์หรือยังไงแต่ทำไมไปเน้นตัว418แต่ทำไมไม่ตัด4114ครับ
41ว่าจะตัดมาใส่41อีก
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เอาตามที่พระอาจารย์เขียนให้นะพี่น้องเนาะนะครับ2ตัวตัวเน้นนะครับ07 5118ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นชุดบนล่างนะครับท่านผู้ชม มาตรงๆเน้นตรงๆนะพี่น้องมา2งวดแล้วแต่ว่าพระอาจารย์มากลับตัวไว้ด้วยถ้าผู้ใดมักนะครับเอาผู้ใดมักอยากน้อยๆคู่เอา07 07 5118ได้พี่น้องเด้อ นะครับ
ใช่
ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ตัวไหนพระอาจารย์ถ้า FC ให้ไปหาลอตเตอรี่คือตัวนี้
ใช่18
18พระอาจารย์ว่าไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอาตัวที่ชอบในนี้ตัวไหนพระอาจารย์
นี่ฉันจองไว้แล้ว
ครับไม่ชุด3ตัวนี้เน้นตัวไหนบ้างพระอาจารย์ให้เน้นตัวไหน
ชอบสามตัวนะ ถ้าชุดสามตัวนี้นะ
ชุด2ตัว
สองตัวฉันชอบตัวนี้กับตัวนี้
07 07กับ 18ท่านผู้ชมนะครับ
ใช่
นะครับ3ตัว418นะครับ504 307นะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับให้ต่องวดเลยบ่ต้องรอไม่ต้องรอนะพระอาจารย์นะ
ไม่ต้องรอเน้น คือ07กับ18
ครับถ้าอีกคู่หนึ่งก็51
51
นะครับเน้น3คู่ท่านผู้ชมนะครับก็จะมีเก้าคู่ด้วยพี่น้องได้อพระอาจารย์จับให้เก้าคู่นะครับ
เหมือนเดิมจับให้ 9คู่
จับให้ 9คู่นะครับนี่งวดที่แล้วก็เก้าคู่ท่านผู้ชมนะครับงวดก่อนกับเก้าคู่คือกัน นะครับงวดก่อนมาตัวร่อง52ไม่ได้มาตัวเน้นนะครับแต่ว่าล่าสุด92นี่มาตัวเน้น
ใช่
นะครับพระอาจารย์จะเขียนตัวเล็กหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ใหญ่ดอกเนาะเอา นะครับ พระอาจารย์วัดป่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ1 กรกฎาคม 2568นะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซื่อๆเฮานี่ล่ะแต่ว่าก็เข้ามา2งวดแล้ว นะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึงพระอาจารย์มักก็คือ 4114 นะครับ14เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย603ตัวเน้นเนี่ยไม่ได้ตัดให้
ใช่ ใช่
นี่603ตัวเน้นไม่ได้ตัด60006ตัดแต่03เอานะครับท่านผู้ชม
แต่ก็ชอบ14ตัดเอา
ตัดเอาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ไม่ต้องรอนะพระอาจารย์นะ
ไม่ต้องรอเพราะนี่สั่งจองไว้แล้ว
หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับ07 51 18นะครับ3คู่
18
นะครับท่านผู้ชม เอากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC
สาธุสาธุสาธุ
แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้มาด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ